สวัสดีครับ วันนี้ไปได้เก้าอี้มาตัวหนึ่ง ของ Deli นะครับ อันนี้เป็น Office Chair Number 4927S น่าเป็น Gaming Chair เดี๋ยว มาดูดีกว่าว่าข้างใน มีอะไรแล้วประกอบเสร็จจะเป็นหน้าตาเป็นไง มาดูด้วยกันเลยแล้วกัน เนี่ยออกมาจากกล่องทั้งหมดก็มีประมาณเนี้ย แล้วก็มี อันนี้มาด้วยเป็นเครื่องมือแล้วก็พวกน็อตมัน เดี๋ยวมาลอง ประกอบไปด้วยกัน ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างพอออกมาแล้วหน้าตาเป็นไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมเริ่มตั้งแต่ ตัวฐานมันเลยแล้วกัน น่าจะไม่ยากนะดูแล้ว วัสดุก็ ผมว่าตามราคานะเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วค่อยมาดูอีกที เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ ราคาที่ได้มาก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท อันนี้ยังไม่ใส่โค้ดนะก็บางทีอาจจะมีโค้ดลดอะไรก็ใส่ไปอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวใส่ล้อก่อนดีกว่า ใส่ล้อกับตัวฐานมันเนี่ย กดลงไปง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวมันล็อกเอง เก้าอี้นี้มันมีที่พนักพิงขาด้วยฮะพิงเท้าพิงขาเนี่ย มันชักออกมาได้แล้วก็ดันเข้าไปคืนได้ เดี๋ยวจะประกอบพนักพิงแขนทั้งสองข้าง ให้ดูครับ จะจบขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวใส่พนักพิงหลังก็น่าจะใกล้เคียงแล้ว หมดทุกอย่างแล้วประกอบเป็นตัวได้ประมาณนี้ เก้าอี้นี้ปรับระดับได้นะปรับขึ้นลงขึ้นลงได้แล้วก็มี ที่พักขาให้ด้วย เนี่ยก็ประกอบมาก็ เป็นประมาณนี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ แหมสุดท้ายละลืมไปอย่างหนึ่งลืมบอกไอ้ที่จุกที่ปิดรูที่เขาให้มาอย่าลืมปิดเข้าไปด้วยครับเพื่อความสวยงาม